หัวหน้าชั้นบอกฉันค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งที่ได้ค่ะ วันนี้นะคะตอนเช้าเป็นไงคะอากาศเป็นไงลูก
อากาศเย็นฝนตก
ฝนตกทีนี้ฝนตก นักเรียนคิดว่าการที่ฝนตกต้องเกิดขึ้นมาจากอะไรคะ
แดด
แน่นอน นะต้องเกิดมาจากแสงแดดและแสงแดดมีส่วนช่วยทำให้ฝนตกยังไงใครอธิบายได้บ้าง อธิบายเลยลูก แสงแดดเมื่อกี้แสงแดดแสงแดดถ้าพูดถึงแสงแดดต้องมี
มี แสงแล้วก็แบบมีไอน้ำขึ้นมา
อ๋อก็คือนักเรียนเข้าใจคร่าวๆเพราะว่าคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของวัฏจักรน้ำไปถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาดูแผนภาพข้างหลังเมื่อกี้บอกว่าแสงแดดถูกต้องแล้วนักเรียนจะสังเกตได้อันนี้คือแผนภาพวัฏจักรน้ำคร่าวๆนะคะคุณครูบอกว่านักเรียนบอกคุณครูว่าตอนเช้าฝนตกเพราะแสดงว่าการที่ฝนตกลงมาได้มันก็ต้องเกิดจากก้อนเมฆถูกต้องไหมคะทีนี้เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าเกิดจากแสงแดดแสงแดดมันจะพบกับอะไรคะลูก
น้ำ
ทำให้น้ำกลายเป็น
ไอน้
ไอน้ำและก็ระเหยกลายเป็น
ำ ฝน
มันก็จะระเหยขึ้นไปก่อนเห็นไหมคะลูกพอแสงแดดนะคะแสงแดดมาโดนน้ำถูกต้องไหมคะหลังจากนั้นค่ะมันจะได้รับความร้อนมันจะกลายเป็นไอน้ำหลังจากนั้นมันก็จะระเหยขึ้นไป รวมตัวกันเป็น
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆพอก้อนเมฆรวมตัวกันเยอะๆเข้ามันก็จะตกลงมาเป็น
ฝน
ฝนในที่นี้เมื่อกี้เรียนบางคนถามคุณครูว่าประเทศไทยเรามีหิมะไหมลูก
ไม่
ไม่มีแต่จะเป็นประเทศที่เป็นเมืองหนาวก็จะมีหิมะประเทศเราก็อาจจะมีลูกเห็บในแถวภาคเหนือ นะคะตอนที่มีอากาศเย็นมากๆเพราะฉะนั้นพอฝนตกมาลงมาอีกก็จะไปสู่แม่น้ำลำคลองถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
พอแม่น้ำลำคลองได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เหมือนเดิมมันก็จะระเหยขึ้นไปกลายเป็นก้อนเมฆเหมือนเดิมแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนเหมือนเดิมลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดเป็น
วงจร
เป็นวัฏจักร
น้ำ
เป็นวัฏจักรน้ำซึ่งคราวที่แล้วเราได้ทำกิจกรรมวัฏจักรน้ำก็คือ ให้แต่ละกลุ่มช่วยกัน ใช้น้ำมันในการปั้นแล้วก็ทำมาเป็นวัฏจักรน้ำถูกต้องไหมคะ วันนี้ใกล้จะเสร็จกันหรือยังคะลูก
เสร็จแล้ว
หลายๆคนเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้ออกมานำเสนอข้างนอกนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนั่งหลังตรง
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มหนูจะมานำเสนอวัฏจักรน้ำ เมื่อแสงแดดกระทบลงมาทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำและไปก่อตัวเป็นก้อนเมฆและฝนตกลงมาสู่แม่น้ำลำคลองขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มหนูจะมานำเสนอ วัฏจักรน้ำ แสงอาทิตย์กระทบกับน้ำทำให้เกิดไอน้ำขึ้นมาและรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆและตกลงมาสู่พื้นดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวัฏจักรน้ำ เมื่อแสงแดดกระทบกับน้ำจะเกิดเป็น ไอน้ำ ไอน้ำจะจับตัวเป็นก้อนเมฆ ฝนจะตกลงมา สู่แม่น้ำลำคลองขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ นำเสนอ วัฏจักรน้ำ แสงแดดทำส่ง ที่น้ำจนเกิดไอน้ำ แล้วไปประกอบเป็นเมฆและก็ฝนตกค่ะ
เมื่อกี้นักเรียนออกมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ต้องตัวให้คุณครูฟังหน่อยซิว่าวัฏจักรน้ำเกิดขึ้นจากอะไร เริ่มต้นจากอะไรก่อน ก่อนที่จะไปสู่การระเหยน้ำต้องได้รับอะไรก่อน แสงแดดทำให้เกิดอะไร แสงแดดทำให้เกิดอะไรก่อนที่มันจะเกิดการระเหยขึ้น ทำแสงแดดเมื่อได้รับความร้อนถูกต้องไหมคะแสงแดดจะร้อนทีนี้พอร้อนปุ๊บก็จะระเหยกลายเป็น
ไอน้
ระเหยกลายเป็นไอน้ำแล้วมารวมตัวกันที่ไหนคะ มารวมตัวกันที่ก้อนเมฆพอก้อนเมฆนักเรียนจะสังเกตท้องฟ้าเวลาฝนจะตกก้อนเมฆมีสีอะไรลูก จะมีสีแบบครึ้มๆเราจะรู้สึกแล้วว่าก้อนเมฆเนี่ยมันอิ่มตัวพร้อมที่จะตกลงมาเป็น ฝนนะคะรวมกันไปถึงการเกิดหิมะหรือลูกเห็บด้วยหลังจากนั้นพอฝนตกลงมาลงสู่อะไรต่อ ลงสู่แม่น้ำลำคลองหรือ ลงสู่ต้นไม้พื้นดินถูกต้องไหมคะ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นวัฏจักรอีกเมื่อ น้ำได้รับอะไรอีก น้ำได้รับอะไรก่อน น้ำได้รับแสงแดดก่อนก็จะกลายไปเป็น ไอน้ำแล้วก็รวมตัวกันเป็น แล้วก็ตกลงมาเป็นฝน มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดเป็นวัฏจักรน้ำเก่งมากแสดงว่าฝนที่เกิดขึ้นในตอนเช้าเหมือนกันไหม เหมือนกันแต่ว่าฝนอาจจะมีบางครั้งที่เกิดขึ้นจากลมมรสุมก็มีนะคะ หรือบางวันถ้าเรียนสังเกตว่าอากาศร้อนมากๆพอตอนเย็นฝนก็จะเป็นไงคะ ลงมาโอเคดีมากตบมือให้ตัวเองหน่อย